สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตาฟจากฟอร์ดปทุมธานีนะครับ วันนี้มาอยู่กับตัว Nextgen Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ จะมีตัวเป็นสีส้มออกสีแดงแบบนี้นะครับ กับตัวสีเหลืองนะครับ ส้มเหลืองตัวนั้นก็จะเป็นอีกอีกสีหนึ่งที่เป็นสีพิเศษ ตัวนี้นะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวนี้พามาชมรอบคันนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาจากปีก่อนบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าสีพิเศษตัวนี้จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันกันนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ จะเป็นกระจังด้านหน้าแบบใหม่ของ ตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับ เป็นสีกาไฟนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือตัว อักษรโลโก้ของ Ford นะครับ แล้วก็ส่วนถัดมานะครับจะเป็นตัวไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะมีไฟหน้าตัว Daytime มาให้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันนะครับ ด้านข้างตัวนี้จะมีซุ้มล้ออับเล็กนะครับ ตัวนี้ทำให้รถดูมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือลูกค้าอยากเปลี่ยนแม็กยางตัวนี้ก็ได้นะครับ ส่วนถัดมาตัวนี้จะเป็นในส่วนของแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบแปด นะครับ ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นสีกาไฟนะครับ ยางเป็นยางกูสเยียนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีโลโก้ว่าเทอร์โบนะครับ ตัวนี้จะมีเทอร์โบให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ส่วน ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างด้วยนะครับ ก็ส่วนถัดมาจะเป็นราวหลังคานะครับ ราวหลังคาเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ลูกค้าสามารถไปใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในของตัว Wildtrak กันนะครับ ภายในนะครับ ด้านในจะพบกับเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับ จะเป็นการเดินด้ายด้วยตะเข็บสีส้มนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นไฟฟ้ามาให้นะครับ มี Cruise Control ระบบล็อกความเร็วนะครับ ส่วนขนาดหน้าจอนะครับ จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ เบาะเลยนะครับ เบาะจะเป็นเป็นพิเศษนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาจะมี การเดินด้ายนะครับ เป็นตะเข็บสีส้มนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้นะครับ เป็นแปดทิศทางเลยนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็ในส่วนของด้านท้ายของกระบะนะครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar นะครับ จะคงเอกลักษณ์เหมือนตัว ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนให้ใช้งานได้จริงก็คือจะมีตัว sport bar ด้านหลังนะครับ ที่ เว้นช่องตัวนี้ไว้ให้ใช้งานได้นะครับ Next Gen ตัวนี้ก็จะมีตัวเหยียบกระบะ ด้านท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านท้ายของกระบะกันนะครับ ด้านท้ายจะมี ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ เป็น แอล อี ดี ตัวนี้นะครับจะเป็นทรงนาฬิกาทรายนะครับ มีอักษรคำว่า Wildtrak สีดำนะครับ ในส่วนของตัวไฟเบรกด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะย้ายจากตัวตำแหน่ง roll bar มาอยู่ที่ตัวเปิดกระบะท้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถล็อกตัวที่เปิดกระบะท้ายได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบผ่อนแรงนะครับ เป็น Easy Lift นะครับของตัวท็อปนะครับ จะสามารถยกได้ง่ายๆด้วยมือเดียวก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนพิเศษของตัว Wildtrak นะครับ เขาจะมีตัวระบบปลั๊กไฟนะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปออกโค้งออกแคมป์ได้นะครับ อันนี้ โอเค ในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะครับ จะอยู่ที่ใต้โลโก้ Ford ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีกันชนท้ายนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ด้านท้ายนะครับ พร้อมด้วย สีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจตัว Ford ไม่ว่าจะเป็นตัว Next Gen ตัวกระบะ หรือว่าเป็นตัว Everest นะครับทักเข้ามาสอบถามกับตาฟได้นะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับ หรือจะ add ไลน์บาร์โค้ดนะครับ เข้ามาพูดคุยในเรื่องของโปรโมชั่นได้เลยนะครับ วันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไปนะครับ วันนี้ตาฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ